จังหวัดภูเก็ตจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานนำนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ตคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย กิจกรรมประกอบด้วยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาชนได้ร่วมวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์ถวายธูปเทียนแพเปิดกลวยกระทงดอกไม้และวางพานพุ่มทองพุ่มเงินจากนั้นประธานในพิธีกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเมื่อกล่าวจบผู้ร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยและประธานในพิธีนำผู้เข้าร่วมกล่าวคำว่าทรงพระเจริญพร้อมกันสามครั้ง
ไปต่อกันที่จังหวัดระนองค่ะ นายนาริศนิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายราชันมีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นางสุพิญญานิรามัยวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชน ร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน ถวายเป็นราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมคอสู้เจียง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง นายนาริศนิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนจะถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มทองพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์จากนั้นจุดเทียนมหามงคลกล่าวอศิรวาทถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลโดยประสบนิกรชาวระนองต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ปวงประชาจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดระนองจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมในพิธีร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้